อ่าอืมอ่าโอเคฮะ กลับมาอีกครั้งกับอ่าผมเนโกชิครับกับ Surgeon Simulator สองพันสิบสาม นะรู้สึกทำไมมันมีแผ่นเยอะขึ้นวะ เพราะอะไรเนี่ย ก็โอ้ดิสสามครับผมต้องลองใส่ดิสนี้ให้ดูให้ได้ เพราะว่า อ่า เห็น what the what มึงเอาหมอมาทำไมกูจะเอาแค่แผ่นนะฮะ โอเค วางครับ โอเค ไป อืม what อืม อ่ะก็กลับมาอีกครั้งกับ อ่า มันชื่ออะไรวะ เออ ก็พูดไปเมื่อกี้ ชื่อ Surgeon Simulator สองพันสิบสาม นะฮะ สิบสาม สองพันสิบสามนั่นเอง ก็มาคราวนี้เราก็คงจะมา ก็ยังคงอยู่กับรถ รถฉุกเฉินอยู่นะฮะ ไม่ ไม่ ไม่ดงไม่ดูมั้งละ อันดับแรกก็จะปิดเสียงก่อนครับ เพื่ออรรถรสในการฟังเพลง <laughs> เดี๋ยวจะใส่เพลงให้มันน่าฟังกว่านี้หน่อย โอเค เบื่อเพลงในในเกมแล้ว มา ก็มาต่อเลยครับวันนี้ วันนี้ที่ ในคราวที่แล้วเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีกับทีมโปเกมอนนะฮะ เดี๋ยวมาวันนี้เราจะมาลองทีมเพลงหลอนๆดูบ้าง อยากรู้มันจะ <laughs> มันจะได้อารมณ์ยังไง ก็มา มาพบกันอีกครั้งกับบ๊อบฮะ บ๊อบ เฮ้ยทำไมนายผม ผมนาย ผมนายหายไปไหนวะ อ้าว โอเค นายมีนาฬิกาตรงนั้นแหละ ไม่เป็นไร เราก็จะมาเริ่มเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไง <laughs> มา โอ๊ย เช่ ประตูเปิด ประตูปิด เช่นเด้ให้หัวร้าย โอเคฮะ โอ้โห มาถึงไม่ต้อง เอ้ย ไต ไตจ้า ไตจ้า โอเคฮะ เราก็จะอันดับที่หนึ่ง เราจะ เฮ้ย เอาเป็นว่าผมจะ ผมจะ ผมจะ เปิด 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 โอเคฮะ เฮ้ย เฮ้ย ดีนะ มัน มันไม่ มันมีแบบเพลิงว่าในรถมันจะไฟไหม้หรือเปล่าวะเนี่ย โอเคครับ ผมจะทำการ <laughs> เห็นของน่าใช้จริงๆเลยเนี่ย ปึ๊บ อ่า คนไข้ฮะ ผมจะทำการตัดเส้นเลือดของคุณได้ตรงนี้ใช่ไหม อ่า ขาดด้วยเว้ย ขาดด้วยเว้ย แล้วก็ตรงนี้นะฮะ โอ้โห เป็นการผ่าตัดที่ <laughs> ต้องบอกก่อนว่า โอ้โห ต้องใช้ทักษะในการทำอย่างมาก อ๋อ แล้วก็อย่างขวานมันมีหลายด้านเป็น ข้อดีฮะ ของการผ่าตัดใช้ขวานเลย ตรงไหนวะ ก็อ๋อ เห็นละ เห็นละ ผมเห็นละ โว้ยโว้ยอย่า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 ใส่คนขับ คนขับ โอ้เอาเอา ครับผมรู้สึกว่าใช้ขวานเป็น เป็น เป็นทางเลือก โอ้จะจะจะ what อย่านะ อย่านะครับ ขาดยังวะ ก็มันจะอยู่ตรงซอกนี้ครับการผ่าตัด อ่า ขาดแล้ว โอเค ขวานเป็นไอเทมที่ไว้ใจได้จริงๆนะ เป็นอาวุธที่เหมาะกับการ แล้วก็จะทำการเนี่ย ฮึบ โอ้ อย่านะเว้ย ขวานนะเว้ย ขวานนะเว้ย โอเคแล้วเราก็จะแบบ ออกมาสิวะ น้ำตาไหลเลย ไม่ใช่เหลือหน่อย โอเค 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 เอาขวานกูไปไหนแล้ว ขวานขวานโอ้ ออกมาเถอะพี่ ออกมาเถอะ ออกมาเถอะ โอเคโอเคนายจะไปยังไงต่อโอ้ เอาเออโอเคตายยังอยู่ครับเรา ขวานเราโอ้ ออกมาเถอะ ก็อย่าไปบักในนั้นเลยครับผมขอโอเคโอเคไปไปไปต่อไปต่อหยุดขำอะขำไปไม่ได้อะไรมันไม่เสร็จครับ อ่ะเอามีมีดตรงนี้นี่ว่ะโอเคแล้วก็แต่มีดหายอืมโอ้ เค เค โอเคก็สึกวันนี้ไม่ค่อยซีเรียสเลย อ่ะหลุดลงมาแล้วแล้วก็ตรงนั้นครับ อ่าอันนี้นึงนึงอ้าวโอ้จะพึ่งจะพึ่งอ่า เริ่มบิน เริ่มบินเริ่มจะบินเริ่มจะบินโอเคตรงนั้นฮะตรงนั้นแป๊บแป๊บ ตัดดิวะ อ่าตัดดิ อ่าตรงไหนอะ ด้านด้านบนหรือเปล่าโอเคเรารู้สึกว่าเราจะไปได้สวยฮะ อ่ะโอ้โห ตกใจเหมือนกันนะเฟ้ยโอเคไปหยิบมาเลย อืม ท่านี้จบเร็วก็เป็นเรื่องน่ายินดีอย่างหนึ่งนะตอนนี้อยากรู้ว่าไตกูอยู่ไหนเนี่ยไต ไตจ้า อยู่นี่ฮะ โอเค อ่าลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ทำไมเขาเรียกว่าลำไส้ใหญ่นะครับเพราะว่า มันใหญ่ ก็ไม่เกี่ยวนะเป็นอยู่ในระบบทางเดินอาหารนะฮะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าไต ไตไม่ได้อยู่ในระบบทางเดินอาหารนะบอกไว้ก่อน ไต ไตมีหลายส่วนฮะแล้วก็ สามารถไตมันเป็นทำหน้าที่เป็นสร้างฮอร์โมน ได้ด้วยนะฮะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าฮอร์โมนอะไรก็ผมก็จะ บอกให้นะครับซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อการเรียนในชั้นมัธยมในแผนวิทย์คณิตมากเลยมันก็คือฮอร์โมน อะไรวะ <laughs> anti diu ไดได diu อะไร diuretic hormone นะก็ อ่าโอเคทำไงต่อวะ โอ้โหจับจับอย่านะเว้ยโอเคครับผมก็คิดว่าจะเอาซี่โครงออกสักหน่อยนะเพราะว่าส่วนคนไข้ต้องดัดไม่ไม่ใช่ว่าว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งหายนะเว้ยโอเคแล้วก็จะรู้สึกว่า part นี้แม่งมาว่ะเอ้ยไม่ใช่แม่งสนุกดีฮะก็เล่นได้เรื่อยๆนั่นเอง แล้วทำไมอยู่ดีเลือดไหลขนาดนั้นวะงานเข้าแล้วสิโอ้แต่ปะ ตื้อตื้อ เออมันจะเข้ากับบรรยากาศธีมหลอนหรือเปล่าโอโอเคไป ยาชา ยาชายาชายาชา ยาชายา แล้วก็คำเตือนนะ อย่าแทงตัวเองอีกรอบนะ ไม่อยากเริ่มใหม่นะเว้ย ตึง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  นะ โอ้ยหกสิบแปดมันทำได้ไงอ่ะ เลือดไหลหกสิบแปดโอเคครับจวบ อ่า อ่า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 โอเคฮะรู้สึกนี่รู้สึกคนไข้จะ <laughs> ชาไปทั่วใบหน้าเลยฮะ ขยับตรงขยับตาอะไรไม่ได้เลย คิ้วเคิ้วไม่ต้องขยับแล้ว <laughs> โอเค โอ้โห รู้สึกคนนี้จะหาเป็นพิเศษเออ โอเค โอเคฮะตัดโอ้โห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 รู้สึกว่าที่เลื่อนอยู่ดีมันขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจอะ แต่ว่าแค่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะมันอยู่กับหมอเนโกชิไม่ต้องไม่ต้องเครียดใจเย็นไว้ ก็พอแล้ว ผมจะดึงซี่โครงออกมาได้ไหมไม่ได้ผมผมต้องดึงตับฮะ ตับครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า liver นะฮะ แนะนำว่าอย่าอ่านผิดนะฮะ อ่ะ อ่าก็ไอ้เขียวๆที่มันเห็นนี่คือเขาเรียกว่าท่อน้ำดีอะถุงถุงน้ำดีมันจะอยู่ในตับนะน่าจะเป็นไอ้กลมๆที่อยู่ติดกับตับนั่นเองอ่ะ ก็จะอ่า อืมอืม ห้องเหอะ <laughs> จะไม่สุภาพแล้วโอเคเริ่มเริ่มใหม่ดีไหมเนี่ยไม่ฮะ What the อยากโดนเคาะไม่ใช่ครับโอเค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  อ่าเป็นการคัดเลือกมีดที่เป็นทักษะการคัดเลือกมีดของหมอเองไง โอ้หมอ อืม อ่ะ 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 โอเคฮะเป็นการจับมีดแบบใหม่ฮะแบบล้ำสมัยนำแฟชั่นนั่นเอง อ่าโอเคก็จะทำการตัดตัดขั้วไตว่าอะไรแล้วหนึ่งอัน ได้อีกอันหนึ่งไหม อันหนึ่งไหม อีกอันหนึ่งไหมอีกอันอีกอันหนึ่งได้ไหม ขอขอร้องละอีกอันนึงอีกอันนึงก็ขอร้องละ อีกอันนึงเถอะอีกอันนึงเถอะ อีกอันนึงเถอะ อีกอันนึงเถอะ โอ้ย ชักจะเหนื่อยแล้วแล้วมันจะตัดยังไงวะเนี่ย ขาดเลยครับพี่ครับ เหนียวแน่นเนี่ยเหนียวแน่นใช่ไหมเนี่ยเหนียวแน่นใช่ไหมครับ โอ้ อ๋ออ๋อ โอเค โอเค พุทโธ โอ้ย พุทโธออกไปไตไม่ดีออกไปฮะ เนี่ย โอเคเราต้องพยายามเอาตับออกมาให้ได้แล้วล่ะ ต้องใช้อะไร ผมเริ่มจะคิดหนักแล้วครับเพราะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะผมจะทำยังไงกับไอ้คนไข้รายนี้ดีเพราะไม่ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ากระเพาะมันทำด้วยอะไร ช่างหนาจริงๆเลยอุ้ยอะไรนะอ๋อลำไส้ใหญ่ อ่ะโอเคได้จะเราจะลองมาทดสอบกับอุปกรณ์ที่เราไม่เคยเอาหายไปแล้ว อืม ก็จะทดสอบกับอุปกรณ์ที่เราไม่เคยใช้กันนะฮะ เอาไตอยู่ไหนหมดอ่ามีกรรไกรตรงนี้ฮะ โอเคกรรไกรก็กรรไกร อืมรู้สึกว่า รถแม่ง รถยังล็อกเหมือนเดิมนะรถถ้า ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ได้มีด้านหลังเป็นที่นั่งคนป่วยนี่มันมันเป็นรถทัวร์ใช่เลยครับเปิดเพลงคาราโอเกะเต้นทั้งรถเลยโอโอเค แก ผมก็จะจิ้มเข้าไปตรงนั้นนะโจ๊ะ ตึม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 โจ๊ะ ไม่ขาดอ่า นี่แหละที่เราต้องการโอเคโอเคขอตัดต่อเลยเลยตัดต่อฮะ อ่า โจ๊ะ โจ๊ะ โอเคจะเสร็จแล้วฮะตอนนี้กระบวนการของเราใกล้ถึงขีด What the อย่าให้ไตกูหายนะ หายนี่ร้องไห้ไง โอเคหยิบออกมาให้หมด อืมอืม อ่ะ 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 อ่ะโอ้ยโอเคฮะใส่ต่อใส่ อ่าก็คือจริงๆก็มีภารกิจก่อนหน้านี้นะครับเขาเอ่อทางไหนวะอ๋อทางนี้ อืม เฮ้ยอย่าอย่าอย่าลงไปลงไปลงไปเย็ดเย็ดเย็ดถ้าเกิดไทยก็ แล้วผมจะเอาไอ้ไตเฮ้ยอย่าเว้ยอย่าตกนะเว้ยร้องไห้นะเว้ย โอเค อืม โอเคครับมัน หนู มาหาพ่อเดี๋ยวลูก อ่า อ่า เย้เด้ว้า โอเคสำหรับคลาสที่สามของ Surgeon Simulator เย้เอ้ยมีเครดิตแล้วโอเคดูเครดิตก่อนแล้วกันก็ สำหรับ part ที่สามก็จบ ได้รวดเร็วมากครับไม่ไม่ต้องคงต้อง cut นะ ทีเดียวรู้เรื่องเลยฮะโอเคก็จะมาดูอ่าเครดิต อ่ะก็เครดิตให้กับทีมงานเขาหน่อยฮะทอมแจ็คสันแอดไอพวกแอดแอดที่ผมไม่มั่นใจมันขนาดอะไรอาจจะเป็นหมายถึงทวิตเตอร์มั้งผมก็ไม่ได้เล่นด้วยสิ อ่าต่อไปเป็นการผ่าตัดสมองฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพบกันอีกครั้งนะฮะการผ่าตัดสมองนี่ เฮ้ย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 อ่า โทรมาอีกแล้วเอ้า รู้สึกวันนี้หมอจะเป็นบ้าเลยแกโอเคครับเราก็จะปกติละ อ่าสำหรับ part นี้ part สามของ Surgeon Simulator สองพันสิบสาม นะฮะก็จะจบกันไปเพียงเท่านี้นี่เองอ่ะ โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ เอ่อ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณคนขับรถด้วยฮะที่ไม่ไม่ไม่ทำไม่ไม่ไม่หนักเหมือนกับตอนหัวใจแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆฮะสวัสดีครับ